โห โจทย์ยากเลยนะพี่ แต่ไม่ต้องห่วงเติร์ดเดี๋ยวกูช่วยหา จะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอวะ เหี้ยโดยสันดาน บ้านรวย หน้าตาดี เจ้าชู้ยันเล็บ ขยันทำเรื่องเหี้ยๆให้คนอื่นเสียใจโดยไม่รู้สึกรู้สา ใครวะ มองผมทำไมอะครับ
มึงได้เกรดการแสดงเท่าไหร่ ไหนๆก็จะแคสละ เดี๋ยวบทสำคัญไปเลย เป็นตอนที่พระเอกเนี่ย จีบนางเอกที่ห้องสมุด
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนางเอกเขาจะรำคาญ แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินหนีไป เดี๋ยวลองอ่านดูก่อน
ครับ
โอเคนะ
ได้ครับ
พี่เชื่อผมเถอะไอ้ค่ายมันเล่นไม่ได้หรอก
ให้มันเล่นไปก่อน ไม่มีตัวเลือกที่มันดีกว่านี้แล้วเว้ย เออ แล้วเดี๋ยวมึงอ่ะ ไปต่อบทเป็นนางเอกให้มันหน่อย
ทำไมต้องเป็นผมอะพี่ คนอื่นก็ต่อได้
ก็มึงเขียนบทนี้อ่ะ มึงเข้าใจตัวละครที่สุดแล้ว อีกอย่างนะมึงเป็นเพื่อนสนิทในค่ายมันด้วย มันจะได้ไม่เกรง ใช่
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเริ่มได้เลยนะ เดี๋ยวไอ้เติร์ดจะไปต่อบทเป็นนางเอกให้
ครับ
Action
เติร์ดเอ้ย คุณ คุณยังโสดอยู่เหรอครับ
อะไรของนาย
ก็เห็นคุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับความรัก ผมว่าถ้าคุณอยากเข้าใจมัน ทำไมคุณไม่ลองมีความรักเองอะครับ
ของแบบเนี้ย ศึกษาผ่านตัวอักษรก็พอ ดีกว่าไปลองจริงแล้วเจอคนเจ้าชู้
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายทุกคนเจ้าชู้ เขาอาจจะแค่อัธยาศัยดีก็ได้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่พูดอย่างเงี้ย ก็เจ้าชู้ทั้งนั้นนะ
พี่เชนตามบทอะพระเอกมันต้องปล่อยให้นางเอกเดินไปนะพี่
ปล่อยไหลไปก่อน
ถ้าคุณบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายทุกคนเจ้าชู้ แล้วคุณรู้ได้ยังไงครับ ว่าผมไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ มีคนบอกผมว่า อย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปก ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินผม ไม่ลองเปิดอ่านมันหน่อยเหรอครับ
พี่เชนในค่ายมาเล่นนอกบทอะ
ก็ใช่ไงมันเล่นนอกบท แล้วมันก็ไปได้ไกลกว่าบทด้วยมันกลืนบทจนกลายเป็นตัวละครนั้นแล้วเว้ย นี่แหละพระเอกสายชั่วที่กูต้องการ รอเหี้ยอะไรครับปรบมือสิ
ฝากตัวด้วยนะครับคนเขียนบท